只此今生就这样已足够。
ตอนที่ 18 หินขวางทาง บนเส้นทางสายตะวันออกตะวันตก รถม้าประดับม่านเหลืองแล่นเข้าเมืองอู่ตี หลังจากเข้าเมืองแล้วก็ตกเป็นเป้าสายตา นอกจากตัวรถม้าดึงดูดสายตาแล้ว ยังเป็นเพราะสารถีคือฉีเจียเจีย ยอดฝีมือเลื่องชื่อมานานของเมืองไทอัน ฉีเจียเจียเป็นมือกระบี่อันดับหนึ่งมา10 กว่าปี สวมชุดขาวรองเท้าขาวฝักกระบี่สีขาว อายุเข้าวัยกลางคน ทว่าใบหน้าดังหยกยอดศิลาภรณ์ท่วงท่าสง่างามเลิศล้ำ ฝักกระบี่พกยาวมาก ทว่า กระบี่เกล็ดน้ำแข็งแท้จริงแล้วสั้นหนัก แต่ก็ยังยาวกว่ามีดสั้นเล็กน้อย ไม่มีผู้ใดทราบว่า กระบี่สั้นแต่ไฉนใช้ฝักกระบี่ยาว หลายปีมานี้ประลองกระบี่น้อยครั้ง ออกกระบี่ยิ่งไม่มาก แทบงอนิ้วนับได้ ฉีเจียเจียถือกำเนิดจากวิถีอันป่าเถื่อน ไร้ซึ่งอาจารย์และสำนักเลื่องชื่อ ปรากฏตัวในโลกลา กลายเป็นหนึ่งในบุคคลชั้นยอดแห่งยุทธจักรกระบี่ ต่อจากหลี่ฉุนกังและเติ้งไท่เออ องค์ชายหลายคนซึ่งบัดนี้เดินทางไปเป็นอ๋องในดินแดนศักดินาแล้ว และลูกหลานของผู้มีอำนาจบารมี อย่างจางเกาเสียบุตรสาวของจางจี้ลู่ ล้วนเป็นศิษย์ของฉีเจียเจีย ประสบความสำเร็จแตกต่างกันไป ทว่าล้วนไม่สามัญ บุคคลที่ทำให้ฉีเจียเจียเป็นสารถีบังคับรถม้าให้ด้วยตนเอง เมืองอูตี้จะไม่สงสัยใครรู้ได้อย่างไร อีกอย่าง ราชสำนักไม่ยื่นมือเข้าแทรกเมืองอูตี้ เป็นกฎที่รู้กันทั่ว ดังนั้นรถม้าคันนี้เข้าเมืองกระทันหัน ทำเอาผู้คนในเมืองอูตี้อกสั่นขวัญผวา เพิ่งทราบว่า ในเมืองมีชาวยุทธที่ต้องคดีสำคัญอยู่มาก ยิ่งกว่านั้นล้วนเป็นจอมโจรที่มีชื่อในใบประกาศจับ หากวันใดเมืองอูตี้ไร้ยันคุ้มกันชีวิต ลากตัวพวกนี้ออกไปบั่นคอ พวกที่ตายโดยไม่สมควรตาย หรือตายโดยไม่เป็นธรรมคงมีเพียงคนสองคน ยอดฝีมือบางคน ที่เคยประมือเสียเปรียบให้กับมนุษย์วิลายิ่งระแวงระวัง เตรียมพร้อมเป็นสุนัขไร้บ้านอีกครั้ง ฉีเจียเจียบังคับรถม้ามาหยุดที่กำแพงเมืองด้านใน ซึ่งปักเต็มไปด้วยอาวุธสำคัญของบุคคลมีชื่อ ขันทีสวมชุดมังสีแดงเลิกพมาน ก้าวเดินลงจากรถม้า ชาวยุทธที่มองจากที่ไกล ยังไม่ทันเห็นใบหน้าชัดเจนก็แตกตื่นตกใจจนเผ่นแนบ ต่างคิดว่าเป็นมนุษย์วิลาหานเตียวซือ หากไม่ใช่ขันทีใหญ่ห้ามสวมชุดมังแดง เป็นกฎของเมืองไทอัน แต่อันที่จริง ขันทีผู้นี้คือซ่งถังลู่ต่างหาก เขาเงยหน้ามองผนังกำแพงเมืองด้านนั้น และทำหน้าเจือนอย่างยากสังเกตเห็น เจ้าเมืองอูตี้ ไหนเลยไม่ใช่อ๋องต่างแซ่อีกคนที่แบ่งแยกดินแดนมาปกครอง คิดเจรจาด้วยเหตุผลกับคนผู้นี้ ต่อให้เขามีราชโองการที่ร่างมาอย่างระมัดระวัง ก็ไม่มีความมั่นใจให้เอ่ยถึง ไม่นานนักก็มีคนลงจากกำแพงเมืองมาต้อนรับ สองตาฉีเจียเจียสว่างวาบ คนผู้นี้คือโหลหวงศิษย์คนที่สี่ของหวังเซียนจือ ผู้พกกระบี่โพธิสัตว์สละมัคคาแสวงหาศาสตร์วิชา โหลหวงฉีเจียเจียและส่งถังลู่ขึ้นบันไดไปด้านบน มีหลายคนรออยู่ก่อนแล้ว ฉีเจียเจียแยกแยะหลายคนได้จากคำเล่าลือในยุทธภพ ที่ให้เด็กหญิงในชุดเขียวขี่คอ น่าจะเป็นอีซินหลางศิษย์คนโตของหวังเซียนจือ อีกคนคือหลินหยาสาวงามร่างสูงใหญ่ ติดอันดับในทำเนียบคนงามถึง3 ครั้งเป็นปรมาจารย์วิชาหมัดมวยที่มีจำนวนไม่กี่คนในใต้หล้านางกำลังหยอกล้อกับเด็กหญิงชุดเขียวที่ขี่คออีซันหลาง ฉีเจียเจียไม่เห็นกงปั้นเชียซึ่งบนกระหม่อมมีรอยทูบจี้9 จุด และไม่สวมชุดจีวรแต่สวมชุดนักพรต มีแต่บุรุษหนุ่มหน้าสู้ตอบ ที่วางเอวแขวนพัดงาช้างแตกหักไม่อาจทนดู เขายืนห่างจากอีซินหลางและหลินหยาไปไกลกำลังทอดตามองทะเลตงไห่อย่างเหม่อลอย ซ่งถังลู่กวาดตามองหนึ่งรอบ เมื่อเห็นใบหน้าด้านข้างของบุรุษหนุ่มก็หยุดชะงักไปเล็กน้อยแต่ไม่กระโตกกระตาก จากนั้นเลื่อนสายตาไปมองอีซินหลาง ถามเสียงเบาว่า คุณชายอี ข้าซ่งถังลู่แห่งกองงานพิธีการ ไม่ทราบเจ้าเมืองหวังอยู่ที่ใด สองมืออีซินหลางจับขาของเด็กหญิงชุดเขียว อย่างขออภัย อาจารย์และศิษย์น้องกงออกจากเมืองไปพร้อมกันแล้ว แต่รู้ว่าซ่งเตียวซื่อจะมา กำชับให้ข้าฝากวาจาถึงเมืองไทอัน ซ่งถังลู่รับคำคลาหนึ่ง ไม่ฮึดฮัดหรือหดหู่ แววตาเป็นปกติ เอ่ยว่า คุณชายอีกล่าวมาได้ไม่เป็นอันใด อีซินหลางยิ้มเอ่ยว่า อาจารย์กล่าวว่า ก่อนหน้านี้ส่งจดหมายให้เมืองไทอัน ไม่ใช่การขออนุญาต เพียงแค่บอกกล่าวโอรสสวรรค์สกุลเจ้ารู้สักคำ ออกเดินทางคราวนี้เป็นการปรากฏตัวครั้งสุดท้ายของอาจารย์ หากผู้ใดคิดขัดขวาง กล่าวถึงตรงนี้ เด็กหญิงชุดเขียวก็ก้มหัวลงมากระซิบกระซาบข้างหูอีซินหลาง เขาได้แต่ลูบศีรษะนางอย่างแผ่วเบา บอกนางให้เขาพูดจบก่อน เด็กหญิงหยุดไปครู่หนึ่ง อีซินหลางจึงกล่าวต่อไปอีกว่า ให้ทหารม้าเกราะเหล็กหมื่นนายมาลองดู ฉีเจียเจียขมวดคิ้ว ขณะเดียวกัน หลินหยาก็จ้องฉีเจียเจียตรงๆซ่งถังลู่นิสัยปลองดองได้ยินวาจานี้ก็เอาแต่พยายามจดจำไว้ ไม่มีท่าทีอื่นใด ในเลยเหมือนขันทีเรื่องอำนาจในเมืองไทอัน อีซินหลางเอ่ยน้ำเสียงสงบ ผู้แซ่อีใช่จะไม่รู้ถึงความคิดของนครหลวง เป่ยเหลียงอ๋องผู้นั้นไม่สมควรตายในตอนนี้ ดีที่สุด คือตายหลังจากต่อสู้จนบอบช้ำทั้งคู่กับเป่ยมัง เพียงแต่อาจารย์ไม่ยอมรอ พวกเราในฐานะศิษย์ย่อมไม่กล้าพูดมาก หากนับเป็นเรื่องร้ายก็มีข่าวดีจะบอกหัวหน้าขันทีซ่ง นั่นคือนับตั้งแต่วันที่อาจารย์ออกจากเมือง ต่อไปราชสำนักคิดส่งศีรษะที่ถูกบั่นมาประจานในเมืองอูตี้ย่อมทำได้ ถึงขั้นเข้าเมืองมาจับกลมหรือสังหารคนก็ไม่เป็นอันใด เมืองอูตี้ไม่มีข้อห้ามใดๆ หลังจากบอกเรื่องเหล่านี้แล้ว ผู้แซ่อีและศิษย์น้องจะออกจากเมืองพร้อมกัน คิดไว้ว่าจะไปท่องยุทธภพ ซ่งถังลู่พยักหน้าเอ่ยเสียงอ่อนโยนว่า รอคอยวันที่คุณชายอีมีชื่อเสียงเลื่องลือทั่วหล้า ซ่งถังลู่ไม่เป็นวรยุทธ์ แต่ผู้ที่อยู่ในนั้นล้วนเป็นปรมาจารย์ชั้นยอดแห่งยุทธภพ ฟังวาจาและสังเกตสีหน้าของซ่งถังลู่ ก็รู้ว่ากล่าวจากใจจริง หากเสแสร้งทำก็นับว่าขันทีผู้นี้ไม่สามัญ ซ่งถังลู่หันไปมองด้านหลังปราดหนึ่ง เอ่ยอย่างปลดปลง กว่าข้าจะได้ออกจากนครหลวงสักครั้งก็ไม่ง่าย ไม่ได้พบเทพเซียนอาวุโสหวังด้วยตาตนเอง ไม่อาจไม่นึกเสียใจ จากนั้นก็ยิ้มเอ่ยว่า ในเมื่อออกจากเมืองไปแล้ว เช่นนั้นข้าก็กลับนครหลวงทันที ผู้กล้าทุกท่าน ขออำลาตรงนี้ หวังว่าจะได้พบกันอีก อีซินหลางและโหลฮวงประกบมือคำนับอำลา กระทั่งหลินหยาก็พยักหน้าให้เล็กน้อย เด็กหญิงชุดเขียวโพล่งถามเสียงเบา นี่ ซ่งเซียนเซิง มีราชโองการหรือไม่ ข้าลองจับสักครั้งได้หรือไม่ ซ่งเซียนเซิงหรือ ซ่งถังลู่อึ้งงันก่อน จากนั้นก็ยิ้มอย่างเบิกบาน ยิ้มตาหยีจนกลายเป็นเส้น สีหน้าอ่อนโยน มีสิ ข้าไปนำมาให้แม่นางตอนนี้ รอสักครู่ ราชโองการวางไว้ในกล่อง ซ่งถังลู่ไม่คิดนำออกมาประกาศ จะให้บุคคลเหล่านี้มาคุกเข่าฟังราชโองการหรือ ดังนั้นเขาจึงทิ้งไว้ในรถ แต่ในเมื่อเด็กหญิงที่ขี่คออีซินหลางอยากได้ ส่งถังลู่มอบให้นางก็แล้วกัน ฉีเจียเจียปลายตามองอีซินหลาง ที่ได้รับการกล่าวขวัญว่าสืบทอดวิชาความรู้ของหวังเซียนจือ นิ้วหัวแม่มือไล้ด้ามกระบี่เกล็ดน้ำแข็ง จากนั้นก็ยิ้มเล็กน้อยพลางเอ่ยว่า คุณชายอี มีโอกาสไปนครหลวง ผู้แส่ฉีย่อมทำหน้าที่เจ้าบ้านเต็มที่ อีซินหลางรับคำเสียงหนึ่งอย่างเรียบเฉย ฉีเจียเจียหมุนตัวเดินลงจากกำแพงเมือง หลินหยามองขันทีใหญ่วิ่งลงจากกำแพงเมืองไปหยิบราชโองการ อดยิ้มไม่ได้ เอ่ยว่า ไม่ได้น่ารังเกียจอันใด อีซินหลางพยักหน้าเอ่ยว่า หาได้ยากโดยแท้ เด็กหญิงกระโดดลงจากคออีซินหลาง รีบวิ่งไปรับราชโองการ หลินหยาถามว่า ศิษย์พี่อี ศิษย์พี่กงแต่เดิมจะไปเมืองไทอัน แต่เปลี่ยนความคิดกระทันหัน ตอนนี้ไปหนันเจียงชายแดนใต้แล้ว ข้าเองก็ไม่ทำตามที่อาจารย์บอก ท่านกับศิษย์น้องโหลว่าอย่างไร สีหน้าโหลห่วงมุ่งมั่น ข้าจะไปเปยเหลียง ชมดูว่าคนแซ่สีนั่นจะต่อสู้กับอาจารย์ได้จริงหรือไม่ อีซินหลางยิ้มเอ่ยว่า คนรั้งอยู่เฝ้าบ้านก็มีแล้ว คนไปทางใต้ก็มีแล้ว คนไปทางตะวันตกก็มีแล้ว ดูท่าข้าได้แต่ไปทางเหนือแล้ว หลินหยาขมวดคิ้ว เมืองไทอันหรือ อีซินหลางสายหน้าตอบว่า เหนือกว่านั้นสองเหลียว โหลห่วงกวาดตามองโดยรอบเอ่ยเสียงเบาว่า ข้าต้องไปก่อนหนึ่งก้าว หลินหยาเอ่ยเร่ง รีบใส่หัวไป ระวังถูกเปยเลียงอ๋องอันดับ6ในใต้ล่าต่อยตีจนปัสสาวะราช โหลห่วงปลายตามองบุรุษหนุ่มที่ไม่เข้ากับผู้ใด กำลังจะเอ่ยคำหลินหยาก็ถลึงตาใส่ ปากสุนัขไม่อาจงอกงาช้างหุบปากให้ดี โหลห่วงหัวร่อลั่น ฉลับข้ามกำแพงเมือง แตะแผ่วเบาบนชายคาดังแมลงปอแตะผิวน้ำ ทะยานออกนอกเมืองไป อีซินหลางมองหลินหยาปลาดหนึ่ง เอ่ยเสียงทุ้ม รักษาตัวด้วย แล้วหมุนตัว ค้อมเอวลงอุ้มเด็กหญิงชุดเขียว ให้นางขึ้นขี่คอ เด็กหญิงคลี่ราชโองการออกอวด ราชโองการทีเดียวนะ สองมือเล็กของนางคลี่ราชโองการออกชูเหนือศีรษะ เบิ่งตากลมโตมองตัวอักษรเอ่ยว่า เสี่ยวอีต่อไปพวกเราจะไปไหน อันที่จริงข้าชอบที่นี่มาก น่าเสียดาย ผู้เฒ่าสุยเขาขาวไปนั้นให้ตามหากระบี่ดอกท้อเพื่อประลองกระบี่แล้วไปทางเหนืออย่างมาก ออกจะหนาวหน่อย ดังนั้นต่อไปเจ้าต้องท่องเคล็ดวิชาที่อาจารย์สอนให้มาก ทางเหนืออย่างมากคือทางเหนือไหน ช่างเถอะ พี่หลินบอกว่าท่านจำทิศทางไม่ได้ เสี่ยวอีท่านคงไม่พาข้าไปหลงทางหรอกกะมัง น่าจะไม่ เอ๊ะเสี่ยวอีตัวนี้อ่านว่าอย่างไร องค์การ แล้วตัวนี้ล่ะ วางต่ำลงให้ข้าดู บนกำแพงเมือง หลินหยาเดินไปข้างกายคุณชายตกอับแขวนพัดเก่าโทรมที่วางเอว ความอ่อนโยนที่พบเห็นได้ยากฉายบนใบหน้า กลุ่มอภิฆาตเจ้า ทุ่มเทกำลังถึงจะพาเจ้าออกจากเปยเหลียงได้ โยนเปิ่นสีท่านพ่อเจ้า ขอร้องผู้อื่นโดยไม่คำนึงถึงสิ่งใดถึงส่งเจ้ามาถึงตรงไห่ได้ เจ้าจะหมดอะไรตายอยากอย่างนี้ต่อไปอีกหรือ เจียงฝูติงนิ่งเงียบ หลินหยาถอนหายใจ ลูบศีรษะเขา เด็กโง่ไหนเลยมีอุปสรรคที่ก้าวข้ามไม่ได้ เจียงฝูติงเอ่ยพึมพำข้าแพ้ให้ผู้ใดก็ได้ แพ้ให้กู้เจี้ยนถังหรือบรรพชนเฒ่าสุสานกระบี่สกุลอู่ก็ได้ แต่ไม่อาจแพ้สีเฟิ่งเหนียน หลินหยาตัดบทคำพึมพำของเขา ผายลม เจียงฝูติง เจ้ารู้หรือไม่ ตอนแรกอาจารย์ข้าแพ้หลี่ฉุนกังกี่ครั้ง6 ปี 6 ครั้ง จากเขตขั้นวัชระถึงบรรลุเขตขั้นปรากฏการณ์ฟ้า นายเก่าของดาบพลข้ามแม่น้ำยิ้มขมขื่น ข้านับเป็นอันใดกัน จะเทียบกับหวังเซียนจือผู้ครองอันดับหนึ่งในใต้หล้าอย่างมั่นคงได้หรือ หลินหยาทำหน้าโมโห กำลังจะเอ่ยคำ เจียงฝูติงเอ่ยว่า ไม่ต้องเกลี้ยกล่อมแล้ว จากนั้นหันไปยิ้มถามว่า มีสุราหรือไม่ หลินหยาแค่นเสียงเฮอ รอก่อนจะมอมเจ้าให้เมาตาย จู่ๆเจียงฝูติงก็ดึงแขนเสื้อหลินหยา แต่ไม่เอ่ยคำหลินหยายื่นมือรวบท้ายทอยเขาเข้ามาซบตรงไหล่ หลินหยายื่นมือ หลินหยายื่นมือ หลินหยายื่นมือรวบท้ายทอยเขาเข้ามาซบตรงไหล่ บุรุษอย่างพวกเจ้า บุรุษอย่างพวกเจ้าคิดแต่จะเป็นอันดับหนึ่งในใต้หล้า โดยเฉพาะเจ้า พอรู้สึกว่าไม่มีหวังก็เอาแต่ดื้อดึงใหญ่ต้องทำอย่างนั้น สีเฟื่องเหนียนเจ้าลูกเต๋าก็เจ้าเล่ห์โดยแท้ ให้เจ้าสละพลข้ามแม่น้ำ จากนั้นให้เจ้าเป็นเหยื่อให้พลเกราะเปยเหลียงไล่ล่า รับความแหลมคมของเจ้าไปทีละนิด ยังจงใจไม่สังหารเจ้า ให้กลุ่มอภิฆาตเจ้าชั่วชีวิตเจ้าได้ตามใจชอบ แน่นอนตอนนั้นที่อาจารย์ข้าเผชิญหน้าคือหลี่ฉุนกัง เจ้าโชคร้ายกว่ามาก ศัตรูไพ่เป็นพวกไร้ความสง่างาม หลินหยาผลักเจียงฝูติงออก ตบตบไหล่เขาและบิดขี้เกียจ ช่างเถอะช่างเถอะข้าก็คร้านจะดื่มสุราเป็นเพื่อนเจ้าทั้งวันที่เมืองอู่ตี สตรีทนทรมานแบบนี้ไม่ไหว จะแก่เร็ว ไม่ได้การต้องฉวยโอกาสตอนยังมีความสวยงามอยู่บ้าง ไปท่องยุทธภพสักเที่ยว ดูว่าจะทำให้จอมยุทธหนุ่มหลงไหลได้กี่คน เจียงฝูติง มองเงาร่างที่ค่อยๆห่างไปไกลของนาง ริมฝีปากสั่นระริก สุดท้ายก็ยังไม่เอ่ยสองคำนั้นออกมา เขานั่งหมดอาลัยตายอยากบนกำแพงเมือง ทอดตามองละรอกขึ้นกลางทะเลตงไห่ ซัดจากตะวันตกไปตะวันออก ค่อนไปทางตะวันออกของท่าหลงเหมินก็คือเขตแดนเก่าของซีชู หลีหยางในปีนั้น ข้ามแม่น้ำกวางหลิงที่จับตัวเป็นน้ำแข็งที่ท่าแห่งนี้ บีบให้แม่ทัพรักษาการแม่น้ำของซีชูไม่ทันรบก็ต้องยอมแพ้ เมื่อราชวงศ์ใหม่ปกครองแผ่นดิน ราษฎรบริเวณท่าหลงเหมินทำมาหากินใช้ชีวิตอย่างสุขสงบ ก่อนหน้านี้ มีภิกษุและนักพจน์มาสร้างกระท่อมพักอาศัยที่นี่ บัดนี้ราชสำนักกำจัดภูต ภิกษุนับไม่ถ้วนต้องระหกระเหินเร่ร่อน ดังนั้น สองคนต่างถิ่นที่มาอาศัยชั่วคราวจึงไม่นับว่าแปลกตา ชาวบ้านในหมู่บ้านเจ็บไข้ได้ป่วยเล็กน้อยก็มาขอเทียบยาจากนักพรตวัยกลางคน สมุนไพรในเทียบยาก็หาง่าย นักพรตแซ่หวังไม่คิดเงิน อย่างมากก็รับเป็นธัญญาหารและผักสด อาจเป็นเพราะนักพรตผู้นี้อ่อนโยน จึงไม่มีผู้ใดมองว่าเขาเป็นเทพเซียน เด็กๆชอบขอยืมกระบี่ไม้ท้อของเขากวัดแกว่งเล่น เด็กๆมองออกว่านักพรตผู้นี้ใจดี ไม่เคยโมโห กลับเป็นภิกษุในจีวรเก่าโทรมที่วิปลาสฟั่นเฟือน มักกล่าววาจาที่ผู้อื่นฟังไม่เข้าใจ ยามมีสติดี ก็มักนั่งเหม่อมองสายน้ำกวางหลิง นักพรตคงกลัวภิกษุอยู่ว่างจะอึดอัดจึงทำเบ็ดตกปลาให้คันหนึ่ง ภิกษุมักนั่งริมฝั่งทั้งวัน ในของปลาล้วนว่างเปล่าฝีมือตกปลาเทียบกับเด็กชาวประมงที่นั่งอยู่ข้างๆไม่ได้ วันนี้ท่ามกลางแสงสนธยา ภิกษุตกปลาไม่ได้สักตัว ยังคงนั่งไม่ขยับเขยื้อนอยู่ตรงนั้น เด็กชาวประมงตกกลับไปได้มาก พบนักพรตหวังพอดีจึงทักทายก่อนจากไป นักพรตหวังเสี่ยวผิงยืนข้างภิกษุหลิวทรงเทา ยิ้มถามว่า ตื่นแล้วหรือ ภิกษุหลิวทรงเทาพยักหน้า หวังเสี่ยวผิงคือนักพรตผู้ลุ่มหลงกระบี่ และเป็นอาจารย์อาของหลี่อี้ฝูเจ้าสำนักบูตึงในตอนนี้ ส่วนภิกษุหลิวทรงเทา คือภิกษุไร้ประโยชน์ที่มีชื่อเสียงกระชอนและเป็นอดีตประมุขเขาจูลู่เมื่อ100 ปีก่อน ทั้งสองหลังจากพบกันแล้ว ก็ต่อสู้ไปพลางเดินทางไปพลาง ปุจฉาวิสัชนามาจนถึงท่าลงเหมือนแห่งนี้ หลิวทรงเทาถึงได้ตื่นมากกว่าหลับไหล ความรู้มรรคากระบี่ของหวังเสี่ยวผิงก็รุดหน้าพรวดพลาด แม้ไม่ติดอันดับในทำเนียบบูแต่หวังเสี่ยวผิงสัมผัสได้รำไรว่า ตนเองห่างจากธรณีประตูนั้นไม่ไกล ธรณีประตูนี้ ทั้งอาจารย์ศิษย์พี่ใหญ่และศิษย์น้องเล็กต่างอธิบายแตกต่างกันไป ตอนนั้น หวังเสี่ยวผิงเห็นสำคัญศาสตร์วิชาไม่เห็นสำคัญมรรคา นิสัยใจคอไม่อ่อนโยนใจดี มีเพียงหวังเสี่ยวผิง ที่ชักสีหน้าใส่ซื่อจือเปยเหลียงอย่างไม่เกรงใจ หวังเสี่ยวผิงยอบตัวลง หยิบกรวดก้อนหนึ่งทิ้งลงน้ำ หลิวทรงเทาขณะตื่น มักเอ่ยวาจาเหลวไหลในสายตาของคนอื่น อย่างเช่นพบชาวบ้านก็กล่าวว่า อาตมารู้ชาติก่อนชาติหน้าของเจ้า ไปเกิดใหม่ได้เสพวาสนาสุขครั้งใหญ่ เจ้าจะตายหรือไม่ตาย ทำเอาชาวบ้านผู้นั้นตระหนกตกใจ ไม่ก็ถามคนอื่นว่า ชนชั้นอย่างข้าเกิดในโลกนี้ มีพืชพันธุ์นกปลาเป็นเพื่อนบ้าน หรือเป็นคนบ้านเดียวกัน ไม่ก็ถามตนเองว่าที่ข้าคิดข้าร้องขอเป็นสิ่งที่สวรรค์กำหนดหรือไม่ ที่ข้าไม่คิดไม่ร้องขอ ยากหนีพ้นสวรรค์กำหนดหรือไม่ ในเมื่อเป็นเช่นนี้จะได้ครองอิสระที่แท้จริงอย่างไร หลิวทรงเทายังมักปุจฉาพุทธแหงนหน้าตะโกนถามว่า ตถาคตมาอย่างไร จนชาวบ้านไม่รู้สึกแปลกใจ แต่เห็นแก่นักพจน์หวังถึงไม่ไปแจ้งทางการ คันเบ็ดในมือหลิวซุงเทาตวัดออก ถามว่า เจ้ายังคิดเรื่องลงรอยกันได้อยู่อีกหรือ ปัญหายากที่ปฐมอาจารย์หลี่คิดกระจ่างแต่กลับอธิบายได้ไม่กระจ่าง เจ้ากลับทำให้ตนเองลำบากใจมีประโยชน์ดีอันใด หวังเสี่ยวผิงยิ้มตอบว่า ตลอด500 ปี บูตึงยืนกรานทำแต่เรื่องเล็ก ไม่เป็นบุคคลยิ่งใหญ่ เรื่องที่ทำไม่มีอันใดมากไปกว่าเตรียมการบำเพ็ญตน ไม่คิดบรรลุเซียน ก่อนกระทำสิ่งเหล่านี้ข้าจำเป็นต้องลงเขาไปท่องล่าหาประสบการณ์ มากกว่านั้นคือฝึกผู้อื่น สังคมด้านล่างภูเขา จะดีหรือร้ายก็ไม่เหนี่ยวรั้งการงอกในช่วงใบไม้ผลิ เติบใหญ่ในหน้าร้อน เก็บเกี่ยวตอนใบไม้ร่วงและสะสมในหน้าหนาว เจ้าว่าปฐมอาจารย์หลีไม่อาจอธิบายกระจ่างรากฐานของการหลอมรวมสามศาสนา แต่บูตึงไม่มีกฎว่ารุ่นก่อนทำได้ไม่ดีรุ่นหลังก็ไม่ไปทำ ก็เหมือนสายน้ำกวางหลิงตรงหน้า ลักษณะการรุนแรงดุดัน เป็นเพราะกระแสน้ำก่อนหน้าช่วยเปิดทางกระแสน้ำละลอกหลังซัดสาดตามทางมา ไม่อาจขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไป ไม่เช่นนั้น ก็ไม่มีทัศนียภาพสายน้ำไหลรี่บูรพาสู่สมุทรและพลังชีวิตที่สืบเนื่องยาวนานหลายพันปี หลิวซงเทาเอ่ยอย่างปลดปลง ยากนัก หวังเสี่ยวผิงหันไปถามว่า ท่านคิดกระจ่างหรือยัง หลิวซงเทาพยักหน้าเอ่ยว่า หลิวซงเทาตามหาคนผู้หนึ่งเพื่อตนเอง ภิกษุชราเขาลันถัวจะสืบต่อพุทธศาสนาเพื่อตายลา เพื่อขวางคนผู้หนึ่ง ในเมื่อรู้แน่ชัดว่าคนที่ตามหาไม่อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องตามหาแล้ว หวังเสี่ยวผิงยิ้มถามว่า ข้าเคยรับปากศิษย์น้องเล็ก คาดว่าคนที่ท่านจะขวางคือคนเดียวกัน ถึงตอนนั้นท่านก่อนหรือข้าลงมือก่อน หลิวซุงเทาตอบเสียงเรียบ เจ้าก่อนเถอะถึงตอนนั้นอาตมายังสวดมนต์ให้เจ้าได้ อีกอย่างอาตมายังไม่อาจตายได้ ข้าขวางไม่อยู่ก็ขวางไม่อยู่เปิดทางให้ก็พอ แต่หวังเสี่ยวผิงอย่างเจ้า หรือต้องเอ่ยว่ากระบี่ของหวังเสี่ยวผิง กลับไม่อาจทำได้ หวังเสี่ยวผิงเอ่ยว่า ก็ได้ ขจัดทุกข์สร้างสุขเพื่อมนุษย์ข้าเทียบกับศิษย์พี่น้องแล้วยังห่างไกลนัก หลิวทรงเทายิ้มเอ่ยว่า กระบี่ของเจ้าเป็นกระบี่ดี หากเป็นเมื่อ100 ปีก่อนอาตมาย่อมเห็นอกเห็นใจกัน หวังเสี่ยวผิงยิ้มโดยไม่มีสาเหตุ หลิวเหยียนปิง ทวนเดียวม้าเดียวออกจากชายแดนเป่ยเหลียง หยุดรอที่รอยต่อระหว่างโยโจและเหอโจ แม่นางเฮอเฮอหลังจากไปไหว้สุสานแล้ว ก็ออกจากเป่ยเหลียงเต้า แบกดอกทานตะวันอ่อนก้านหนึ่ง นางเดินทางไม่เร็วนัก เนื่องจากไม่อยากไปพบหน้าผู้เฒ่าห่วง นางสวมหมวกขนเตียวที่ไม่เหมาะสมกับฤดูกาล ไม่ทราบผู้ใดมอบให้ถึงได้ไม่อาจตัดใจขนาดนี้